นี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าตัวไฟ Follow Me Home นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน mux 2021 เราสตาร์ทรถอยู่ รถจอดไปที่หน้าตั้งค่านะครับ เข้าไปที่โหมด ตั้งค่าระบบไฟฟ้า ตัวถังนะครับ ไปที่โหมด ระบบไฟส่องสว่าง แล้วก็ เลือกลงไปที่โหมดไฟ ระบบไฟสว่างหลังดับ เครื่องยนต์นะครับ กดเข้าไปแล้วเราก็เปิดการใช้งาน โอเค สิ้นสุด สิ้นสุด ตอนนี้ก็คือตัวก้านปัดก็คืออยู่ที่ off นะครับ ไม่ได้เปิดไม่ได้อะไร เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ตอนนี้ผมยังสตาร์ทรถอยู่ ข้างหน้าก็ไม่ได้เปิดไฟนะครับ เดี๋ยวผมดับเครื่อง ปึ๊บ อันนี้เครื่องดับแล้วนะครับ ผมดึง เหมือนดิฟไฟ ดึงก็หาตัวปุ๊บ ไฟ follow me home ก็ติด เดี๋ยวผมลงไปดู ด้านนอก อันนี้คือดับเครื่องแล้วนะครับ โอเค นี่นะครับ ไฟติดแค่นี้เองง่ายๆครับผม